สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่ม One for Many
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่ม One From Many วันนี้พวกเราจะนำเสนอ MSU Happy App จากหัวข้อ Happy University ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 Empathize กลุ่มเป้าหมายจากการสำรวจคือกลุ่มนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามจำนวน 20 คน โดยใช้แบบฟอร์ม Google Form 1. ปัญหาที่เจอบ่อยเกี่ยวกับการเช็คตารางเรียนหรือตารางสอบคืออะไร โดยที่ 45.5% บอกว่าต้องเข้าเว็บไซต์หลายที่ 2. อยากให้แอปมีการแจ้งเตือนก่อนเรียนหรือก่อนสอบล่วงหน้าเท่าไหร่ ซึ่งส่วนใหญ่ตอบว่า 1 วัน 3. ถ้ามีการเปลี่ยนห้องหรือเลื่อนห้องสอบอยากให้แอปอัปเดตแบบเรียลไทม์ไหม ซึ่ง 100% บอกเห็นด้วย 4. ปัญหาที่เจอบ่อยเวลาใช้รถ EV Bus 33.3% บอกว่าไม่รู้เวลาที่ชัดเจน และส่วนอื่นๆบอกว่ารถเต็ม รอนาน ไม่รู้ว่ารถอยู่ที่ไหน และรถมาไม่ตามเวลา 5. ฟีเจอร์เกี่ยวกับรถ EV ที่อยากได้ โดยที่ 45% บอกว่าอยากดูตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ และคำตอบรองมาก็คือแจ้งเตือนเมื่อรถใกล้ถึงป้าย และดูตารางรถวิ่ง 6. เคยพลาดข่าวสารสำคัญของมหาลัยหรือไม่ โดยที่ 55% บอกว่าบ่อย 7. ปัญหาที่เคยพบระหว่างการลงทะเบียนเรียนมีอะไรบ้าง โดยที่ 60% บอกว่าเว็บไซต์ล่มเข้าไม่ได้ หรือไม่ทราบตารางสอบเวลาที่ชัดเจน ลืมเวลาลงทะเบียน หรือต้องสลับเว็บไซต์ไปมา และระบบค้าง หากมีแอปพลิเคชันที่ช่วยในการลงทะเบียนเรียน ท่านต้องการให้มีฟีเจอร์ใดบ้าง ซึ่งโดยคำตอบบอกว่าอยากให้มีระบบแจ้งเตือนเมื่อลงทะเบียน แสดงตารางเรียนและเวลาที่หน้าจอเดียวกัน เชื่อมต่อระบบทะเบียนโดยตรง แสดงวิชาจำนวนที่ว่าง และระบบบันทึกรายวิชาล่วงหน้า 2. Define Journey Map จากการสำรวจปัญหาต่างๆ ที่นิสิตในมหาวิทยาลัยมหาสารคามพบ เกี่ยวกับสิ่งอำนวยสะดวก เช่น การเดินทาง การเรียนในมหาวิทยาลัย โดยกลุ่มของเราจึงได้ดำเนินการตั้งกรอบโจทย์และแนวทางการแก้ปัญหาให้ตรงต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยอยู่ในหัวข้อ Happy University และนี่เป็น Value Proposition Canvas 3. Ideate โดยขั้นตอนนี้เราใช้ How Might We เป็นเครื่องมือในการทำงาน หากเราเป็นอาจารย์ หากเราเป็นนิสิต และหากเราเป็นคณะอธิการบดี เราจะมีวิธีการระดมความคิดในการแก้ไขปัญหาอย่างไร ซึ่งพวกเราได้ระดมความคิดในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ 4. Prototype ขั้นตอนที่ 5 Test และนี่คือแบบจำลอง Happy MSU App และนี่คือหน้าตาของแอปเมื่อรวบรวมฟีเจอร์ต่างๆ ไว้ในหน้าต่างเดียวกัน นี่คือฟังก์ชันข้อมูลนิสิต ซึ่งจะมีชื่อสกุล รหัสนิสิต และข้อมูลหลักสูตร ฟังก์ชันประชาสัมพันธ์ จะเอาไว้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ในมหาวิทยาลัย ฟังก์ชันผลการเรียน จะแสดงผลการเรียน แสดงคะแนนรายวิชาต่างๆ ฟังก์ชันการลงทะเบียนเรียน จะมีการลงทะเบียนเรียน การเพิ่มหรือลดรายวิชา ตารางสอบ ฟีเจอร์นี้จะแสดงตาราง วัน เวลา และสถานที่ในการสอบ พร้อมอัปเดตแบบ Real Time ปฏิทิน ซึ่งฟีเจอร์นี้จะเป็นฟีเจอร์แสดงวันเวลาต่างๆ ในการทำกิจกรรมต่างๆ ในมหาวิทยาลัย ตลอดทั้งการเปิดเรียนถึงปิดภาคเรียน ฟีเจอร์ EV Bus จะแสดงเส้นทางการเดินรถ แสดงจุดรับรถ รอบรถที่จะมาถึง จุดขึ้น จุดลง และจุดจอด พร้อมทั้งจะแสดงว่ารถอยู่ตรงไหนแบบ Real Time ฟังก์ชันตึกเรียนหรือห้อง เป็นฟังก์ชันที่นิสิตสามารถกรอกรหัสรายวิชาสามารถหาตึกเรียนหรือห้องได้ แผนที่ ฟีเจอร์นี้จะแสดงแผนที่การเดินรถทั้งหมดในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ค่าใช้จ่าย ฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่บอกเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆ ภายในการเรียนมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เช่น ค่าเทอม ทุนการศึกษา ซึ่งจะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดการสมัครทุน การยื่นทุน หรือการให้ทุนต่างๆ ภายในการศึกษาในการเรียนมหาวิทยาลัยมหาสารคาม การตั้งค่าจะเป็นการตั้งค่าภาษา การตั้งค่าแจ้งเตือน การล็อกอิน ล็อกเอาท์ภายในแอป Digital Learning เป็นการจองห้องต่างๆ ภายในสำนักคอม เช่น การจองห้องคาราโอเกะ การจองห้อง PlayStation การจองห้องดูหนัง หรือการจองโต๊ะสนุก อุปกรณ์กีฬา จะเป็นฟีเจอร์ที่เอาไว้สำหรับการยืมหรือคืนอุปกรณ์กีฬาภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ติดต่อ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะเป็นการติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่กองทะเบียน หรือจะเป็นการจองคิวการเข้าพบที่ตึก SC3 ชั้น 1 ได้ และทั้งหมดที่กล่าวมา นี่คือ Happy MSU App เป็นโมเดลที่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับทุกๆคนได้ พวกเรากลุ่ม One from Many ค่ะ